สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับเราก็จะมา แม่ไฟเขียวเกินไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> ไฟเขียวหน้าเขียวเกิน นะ
หน้าเขียวเลย
<laughs> ไฟเขียว รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคได้แล้ว หน้าชัดจัง นะ โอเค ร้อย สวัสดีครับคุณผู้ชม ท่านกำลังอยู่ในช่องของพีรพลมีเดียนะครับพีรพลสไตล์ นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การได้เงิน10,000จากดิจิทัลวอลเล็ตว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตต้องได้เงินอายุเท่าไหร่อายุ15ได้หรือเปล่าได้จริงหรือเปล่าวันนี้เรามาดูกันเลย นะครับอันดับแรกข้อเด่นข้อด้อยกันเลยนะรัฐบาลให้เงินเยียวยา10,000จริงหรือเปล่าวันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับที่คุณผู้ชม อยากจะได้นะครับโอเคไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะ แต่ว่า มันต้องทำอย่างไร วันนี้เรามาดูกันเลยจะได้วันที่เท่าไหร่ นะอันดับแรกนะครับพอเราเข้าไปที่แอปพลิเคชันแอปทางรัฐใช่ไหม เราก็เปิดแอปทางรัฐขึ้นมา พอมาเสร็จเราก็ เปิดนี่เลยนะครับ เปิดแอปทางรัฐแบบนี้ขึ้นมานะครับ เปิดแอปทางรัฐนี้ขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ แล้วเราก็ทำการใส่รหัส นะครับเราใส่รหัสแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอใส่รหัสแป๊บหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมครับเขาบอกว่าอยู่ที่กำลังจะตรวจสอบสิทธิ์นะครับโอเคไหมคุณผู้ชมมันก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับผมไม่สามารถอัดหน้าจอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลย นะครับโอเคไหม ตอนนี้กำลังทำการตรวจสอบอยู่ นะครับมันก็จะ เป็นประมาณนี้กันเลย
ตรวจสอบสิทธิ์วันที่22เป็นต้นไป
อะไรนะ
ตรวจสอบสิทธิ์วันที่22
ตรวจสอบสิทธิ์วันที่22เป็นต้นไปนะครับ
กันยา22กันยา
22กันยาเป็นต้นไปนะครับมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าการได้รับสิทธิ์เนี่ยอายุ15มันไม่ได้นะครับแต่ว่ามันต้องอายุเท่าไหร่นะ16ปีขึ้นไปนะครับโอเคไหม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าการซื้อของนะครับ ต้องเปิดบัญชีธนาคารรับเงินนะครับ เด็กที่อายุ ต่ำกว่า 16 ปีนะครับ ต้องเปิดบัญชีอย่างน้อยต้องอายุขึ้นเท่าไหร่นะแม่
นะ
อายุขึ้นเท่าไหร่
เด็กอายุ16 ปี
เด็กอายุ 16 ปีขึ้นไปต้องผูกหมายเลขบัตร ประจำตัวประชาชน เบอร์โทรศัพท์ นะครับพร้อมเพย์ นะครับพูดยากเหลือเกินนะอันนี้พูดยาก <laughs> โอเคไหม อันนี้พูดยากนะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยนะครับพร้อมเพย์เนี่ยภาษาอังกฤษอันเนี้ยผม ไม่ค่อยได้เรียนมานะครับโอเคไหม พร้อมเพย์นะครับอันนี้เขาเรียกว่าพร้อมเพย์ภาษาอังกฤษนะ พร้อมเพย์นะครับมันก็จะ ประมาณนี้เลยพร้อมเพย์อันนี้ผมไม่เคยใช้นะ อันนี้ผมให้ใครรับเงินสักคนนะครับมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับใครที่จะให้ใครรับเงินสักคน นะครับก็จะมานี้เลยนะรับเงิน10,000ก็จะประมาณนี้เลย นะครับโอเคครับสวัสดีครับ